อืม
เห็นหน้าก็อร่อยแล้ว
นะ น้ำตาลไม่ต้องใส่เนาะ
เติมรอยยิ้มลงไปอย่างนี้นะเห็นแล้วก็ชื่นใจนะ ไม่เอาไก่ครับ
ไม่เอาไก่
เอาไม่เอาไก่
เดี๋ยวบอกว่า ผัดไข่ให้ผมไม่ครบฟองครับ ขาดไข่แดงได้ยังไงผมถนัดเจาะอยู่
อ่าได้
ปรุงด้านนู้นเลยนะคะ
ได้อีกถ้วยนะ ใส่ไฟไหมคุณนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ชามเท่าไหร่น้องนัท
คะ
ชามเท่าไหร่
หาค่ามิได้
ชามนี้ของใครเอ่ย
ทำไม รู้ป่ะทำไมเขาเรียกว่าข้าวเปียก
เพราะมันเปียก
<laughs> เพราะเพราะมันเละ
เพราะมันเละ
ไปไปกินที่นครพนม
ใช่ไหมคะ
เขาเรียกข้าวเปียกข้าวเปียกเราเอ๊ะอะไรข้าวเปียกอ่า
ที่เรียกข้าวเปียกค่ะคนก็เรียกก๋วยจั๊บ
เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ใครลงมาไม่ต้องสนใจเสียงนกเสียงกาค่ะ
เอาละนึกเลย
พี่พี่ใช่ไหมคะ งั้นให้พี่บีก่อนได้ไหมคะเพราะนี่พี่จะออกเราจะได้เอาหมูให้
อืม
ค่ะไม่เยอะค่ะ
น้ำบีถ่ายไม่เยอะหรอกขอบุญคูณ
ใส่นมด้วย
อ่ะ เสียงใคร อ๋ออ้าว เห็นบอกมาไม่ได้
เปลี่ยนใจแล้ว
นะฮะ
กำลังกำลังจะ
โก้อยู่